สวัสดีครับ มาพบกับ Mitsubishi Pajero 2.5 GT นะครับ เกียร์ออโต้ปี 2011 ครับ รุ่นท็อปสุดนะครับ คันนี้ราคาเราขายอยู่ที่ 369,000 บาทครับ ลูกค้าเครดิตดีจัดไฟแนนซ์ได้เต็มครับ ออกรถจัดโอนอยู่ที่ 10,000 บาทครับ ผ่อน 7,188 บาทครับ 72 งวดหรือว่า 6 ปี ตัวนี้เป็นสีขาวนะครับ สีสวยงามๆรอบคันครับ รถไม่มีชนหนักไม่มีน้ำท่วมครับผม บอดี้บางเดิมนะครับ ภายในสวยสะอาดนะครับ เบาะเป็นเบาะหนังสีครีมครับ พวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน แอร์แบ็กคู่นะครับ เบาะคู่หน้าปรับไฟฟ้านะครับ มีจอ Android ครับ กล้องถอยพร้อมเลยครับ เบาะไม่มีขาดไม่มีแตกนะครับ รถสวยสภาพพร้อมใช้งานเลยครับ เลขไมล์อยู่ที่ 210,000 กิโลเมตรนะครับคันนี้ มีแอร์หลังแถว2แถว3นะครับ เครื่องเกียร์ปกติครับ ขับทางไกลสบาย ดูรถได้ที่แยกไทรน้อย เขตบางบัวทอง นนทบุรีครับ สนใจโทร 061-443-2829 ครับ